สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บุ้ง ใบหยก โพสต์ฉะร้านซ่อมรถทำสีลอก ซ้ำโดนดูถูกจะอะไรนักหนากับรถแค่นี้ พร้อมอวดรถหรู มีเรื่องต้องให้หัวร้อนอีกแล้วสำหรับบุ้งสัทีไฮโซทายาทตึกใบหยกภรรยาของเวฟวิภพที่ล่าสุดออกมาโพสต์ถึงร้านรถหลังน้องชายเอารถไปซ่อมฝาบุกระโปรงหน้าแต่ทางร้านทำให้สีรถเดิมลอกตอนที่ขูดกาวออกพอบอกเจ้าของร้านไปว่าไม่แฮปปี้เท่าไหร่กลับได้ยินคำบ่นปนดูถูกรถมาจากคนในร้านแบบเสียงดังๆว่าจะอะไรนักหนากับรถแค่นี้เขาขับมาตั้งเยอะตั้งแยะทั้งพอสทั้งอะไรยังไม่บ่นไม่เรื่องมากเท่านั้นยังไม่พอยังเดินไปเปิดโรงรถโชว์ให้เห็นด้วยว่าตนเองนั้นมีแต่รถราคาแพงโดยบุ้งได้แคปภาพเรื่องราวจากน้องชายของตนเองที่โพสต์ลงใน IG พร้อมเผยว่าเนื่องจากน้องชายเป็นคนที่รักรถมากใช้คันนี้มาเกือบ10 ปีทนุถนอมมันตลอดการพูดจากับลูกค้าแบบนี้ไม่ค่อยโอเคเลยค่ะการดูถูกรถคนอื่นถึงแม้ว่าจะไม่ใช่รถราคาแพงแต่มันก็มีคุณค่าทางใจกับน้องชายบุ้งนะคะปลอรูปรถในภาพไม่ใช่รถของน้องบุ้งนะคะเพราะพอดูถูกน้องชายบุ้งเสร็จก็เดินไปเปิดโรงรถให้เห็นรถเขาจอดอยู่รถเขาแพงจริงๆด้วยรถเก่าๆของน้องเราไม่น่าไปทำที่ร้านเขาเลยขณะที่น้องของบุ้งคนที่โพสต์บอกเล่าเรื่องราวดังกล่าวก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าอธิบายดีๆใครเขาจะไปว่าอะไรกำลังจะออกจากร้านเขาแท้ๆไม่ได้จะเอาเรื่องเอาราวอะไรแต่แรกมาพูดแบบนี้งงเลยจ้ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ